อ๋อ
จังนี่
แอคชั่น
บ่ได้เตรียมตัวเตรียมว่ายาย
อ้าวแม่ยายต้อย
ถาผู้เดียว
สวัสดีค่ะท่านญาติธรรมทุกๆคน
อนุโมทนาสาธุ
ข้าพเจ้าก็มีชื่อว่านัชชา อายุกะ41 ปี กะแต่ก่อนน้ำหนักกะ78 กิโล
อืม เจ้าก็
หาทุกวิธีทางนะคะที่อยากจะลดความอ้วน แต่ว่าก็มีแต่ความเข้าใจผิดๆในการกิน ก็คือกินแต่กาแฟลดความอ้วน แล้วก็มื้อหนึงนี่ก็กินมื้อบางเทื่อก็มื้อละห้าเทื่อก็กิน แล้วก็เหล้าเบียร์ไวน์นี่ก็กินเป็นประจำ สปอนเซอร์เอ็มร้อยนี่ก็ ย่างบ่กินกับมื้อละขวด
เอาดีท็อกซ์ก่อน
ที่เว้าเรื่องดีท็อกซ์ แล้วก็ กินมีแต่น้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ายิ่งกินมากก็ยิ่งง่วงนอนก็มีแต่นอนเมื่อยเพลียบ่ได้ทำการทำงาน
อืม
กลุ้มใจก็เอามากิน คิดว่ากินแล้วมันคือสิบ่ได้กินข้าวมันคือสิจ่อย
อืม
เป็น บาดนี้ก็พ่อ
เป็นคิดที่ผิด
แต่พ่อกับมหาบรรพตเพิ่นก็แนะนำให้เฮ็ดดีท็อกซ์เบิ่ง
อืม
แต่ตอนแรกก็บ่อยากเฮ็ดดอกนะขี้กระเดียม
อืม
เพราะว่ามันเป็นจังไดล่ะย้านไส้ขาดย้าน
อืม
มันไปสอดไส้
อืม
บาดนี้พ่อได้เฮ็ดมาแล้วก็เฮ็ดผิดๆถูกๆก็บ่ค่อยได้ผลปานใดดอก เพราะว่าเฮ็ดบ่เข้าใจ พ่อเพิ่นมาแนะนำใหม่ว่า เฮ็ดแล้วร่างกายเฮามันก็สิปรับสภาพคือ ตับไตเฮามันก็สิทำงานดีดีท็อกซ์เฮ็ดด้วยกาแฟนี่มันก็สิไปดูดพิษออกจาก ตับกับไตเฮาที่มันทำงานหนักในการ ละลายไขมันคือถุงน้ำดี มันก็จะไปช่วยให้ถุงน้ำดีนี่ทำงานดีขึ้นละลายไขมันส่วนเกินที่เฮากินเข้าไป
อืม
พอเฮ็ดได้3 มื้อรู้สึกว่าสายตาที่เคยใส่แว่นเวลาอ่านหนังสือ มันก็บ่ต้องใส่แว่นมันก็
แจ้ง
มันก็แจ้งก็เลยมีความรู้สึกว่าแปลกใจว่ามันเป็นไปได้บ่ที่เฮ็ดกาแฟแล้ว สายตาเฮาดีขึ้น
อืม
ก็มาถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่ามันเป็นไปได้เพราะว่าร่างกายเฮามันปรับสภาพใหม่ เปลี่ยนโครงสร้างใหม่ เลือดลมเฮาแล่นดี
อืม
มันก็สิเฮ็ดให้ร่างกายเฮาดีขึ้น พ่อก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งจังซี่น้ำหนักก็เริ่มลดลง
อืมแต่ก่อนน้ำหนักเท่าไหร่ล่ะแต่ก่อน
แต่ก่อนน้ำหนักนี่78
อืมหลังเฮ็ดจังหันมาได้จักเดือนมันจังลดได้
มาเฮ็ดจริง ๆ จังๆก็คือ ประมาณ2 เดือนกว่านี่
อืม
คือเฮ็ดมื้อละสองเทื่อ
อืม
แต่ก่อนนี่บางมื้อก็บ่เฮ็ดสองสามมื้อก็บ่เฮ็ด
อืม
ก็น้ำหนักทุกมื้อนี่ก็มาเฮ็ดลดเฮ็ด ดีท็อกซ์มื้อละสามเทื่อ
อืม
คือเช้าแล้วก็เที่ยงแล้วก็แลง
อืม
แต่ว่าต้องเฮ็ดให้มันถูกหลักคือเฮ็ดแล้ว เฮ็ดก่อน7 โมงเช้า แล้วก็ก่อนกินข้าวเที่ยง
อืม
แล้วก็ก่อนกินข้าวแลง
อืม
บางเทื่อข้าวแลงก็บ่ค่อยกินเพราะว่าเฮ็ดกาแฟแล้วมันจะบ่รู้สึกหิว
อืม
ก็รู้สึกว่ามันลดลงหลายแล้วก็ ผิวพรรณก็ดีขึ้น
อืมอืม
หน้าตาที่เคยเป็นฝ้าก็
จางลง
จางออก ใสออก บาดนี้ก็เลยเริ่มแน่ใจว่าเออเป็นญ้อนดีท็อกซ์แต่ก่อนก็มีคนมาเว้าหลายให้ฟัง ว่ามันสิไส้ขาด มันสิเป็นมะเร็งลำไส้ก็บ่กล้าเฮ็ด พอทุกมื้อนี้ก็บ่หวั่นไหวกับคำนั้นอีกแล้ว เพราะว่าเจ้าของได้เฮ็ดด้วยตัวเจ้าของเองคือ
อืม
เห็นผล แล้วก็เฮ็ดบางมื้อเฮ็ดมื้อละห้าเทื่อก็เฮ็ด
อืม
ก็บ่เป็นหยัง
อืม
บัดนี้ทุกมื้อนี้คิดว่าจะมาเฮ็ดอยู่มื้อละสามเทื่อเพราะว่าร่างกายยังอ้วนอยู่ ตอนนี้น้ำหนักก็เหลืออยู่68กิโล
อืม
ก็คิดว่าลดไปประมาณ10กิโลแต่ก็จะลดต่อๆไปเพราะว่า
อืม
อาหารที่เป็นพิษกับร่างกายที่จะเฮ็ดให้เราบ่อ้วนเฮ็ดให้เรา ไอ้ง่วงนอนก็คือของหวาน
อืม อืม
ทุกชนิด แล้วก็เหล้านี่ก็งด กาแฟก็งด
อืม
ตัวนี้สิเฮ็ดให้เราได้ผลเร็วในการที่เฮ็ดกาแฟลดความอ้วน แล้วก็เฮ็ดให้ผิวพรรณดีขึ้น
อืม อืม
คือเราต้องลดอาหารหวานมัน ผลไม้หวานทุกชนิดแต่ว่าก็กินบ้างเล็กน้อยก็บ่แม่นว่าอดได้เบิด
อืม อืม อืม
กับจำพวกเนื้อสัตว์นี่ก็คือก็ลดลง ก็บ่กินหลายคือเก่า
อืม
ก็รู้สึกว่าเออเจ้าของคือสิมีบุญวาสนาหลายที่ว่าบ่ต้องไปเสียเงินหลายกับที่ผ่านมานี่เสียเงินหลายแรงเพราะว่าซื้อกาแฟกินแบบแพงๆก็กิน
อืม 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 อืม
ยาที่ผิวพรรณดีก็ซื้อมากิน
อืม แล้ววันนี้ไอ้มันแตกต่างกันจากไหนประเภทยาพวกไอ้เคมีกับมาเฮ็ดดีท้องมันแตกต่างกันแบบใด
แตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือเราเสียเงินหลาย
ความแตกต่าง อืม
แต่ว่าเราบ่ได้ประโยชน์จากตรงนั้นเลย
อืม อืม
กับการมาเฮ็ดดีท็อกซ์แล้วก็มากินข้าวกล้อง
อืม
แล้วก็ลดอาหารพวกของหวานมันน้ำหวานทุกชนิด รวมทั้งกาแฟ
น้ำนมไข่
มันก็ดีขึ้นคือร่างกายเราก็ดีขึ้น
อืม อืม
ผิวพรรณเราก็ดีขึ้น แล้วก็เราบ่ต้องไปเสียเงินกับ
อืม
ของที่มันเป็นพิษต่อร่างกายเราอีก
อืม
ก็ถือว่า คนที่บ่มีบุญเท่านั้นที่บ่รู้คุณค่าของดีท็อกซ์
อืมอืม
สำหรับคนที่เบิดกรรมแล้วก็คือว่าโอ้เป็นคุณค่าที่มหาศาลที่สุด โดยที่เราบ่ได้เสียเงินจักบาทเลย
อืมอืม
เพื่อสุขภาพของเราแล้วก็อายุเรามันก็จะยืนยาวไปอีก
อืม
บ่ต้องไป คิดนำโรคนำภัยอีกต่อไปแต่ ตั้งแต่เพิ่นมานี่ก็ได้ความรู้หลายอย่างทั้งสุขภาพ
อืม
ทั้งธรรมะ ทั้งกฎแห่งกรรม
โทรศัพท์อะไร
ต้องขอยาม <laughs> ก็ดีขึ้นค่ะ
อืมอืม
เรื่องสุขภาพแล้วบัดนี้
อืม แล้ว
เรามองเห็นลูกเราบ
แล้วจะ
เอามาเบิ่ง
่สบายมันก็ดีขึ้น
อืม
แต่ก่อนลูกก็กินแต่นมหลายๆกินขนมนมเนยนี่ก็เฮ็ดให้เป็นหวัดไปโรงเรียนก็บ่เต็มที่ พอรู้แนวนี้ก็มาให้หยุดกินนม กินของหวานก็รู้สึกว่าเขา หายจากที่เป็นไข้เป็นหวัดนี่ เขาก็ไปโรงเรียนดี
แสดงว่าคนรอบข้างก็ได้ดีนำตัวนี่
คนรอบข้างก็ได้ญาติพี่น้องก็ได้
อืม อืม
ผู้ใดเว้าก็ไม่ต่อยบ่
อืม
ไผเว้ามาไผเว้าอยู่นี่
แสดงว่าซุมื้อนี่บ่ได้ไปพึ่งแล้วพวกยาพวกอันนั้นนี่
เออแม่ต่อยเพิ่นเข้าธรรมะอยู่
ยาลดเขาบอกเขาอ้วนก็บ่ได้กินเนาะ
เพิ่นโทรมาเด้อ อืม
บ่ได้กิน
อืม
ยาลดความอ้วนแต่ก่อนนี่กินเบิดเงินหลายก็บ่ลด
อืมอืม
กาแฟลดความอ้วนก็กินก็บ่ลด
อืม
แฮ่งอ้วนขึ้น
อืม
จิตหนักใจบ่
แล้วก็น้ำยาเฮ็ดให้ยาที่โฆษณาหลายๆว่ากินแล้วน้ำมันรำข้าวอิหยังสิเฮ็ดให้ผิวพรรณดีก็บ่ดีขึ้น
อืม อืม
พอมาเฮ็ดดีท็อกซ์นี่รู้สึกว่ามันร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงไป ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
อืม อืม วันนี้เจ้าได้ป่านนี้แล้วบัดนี้คนรอบข้างเจ้ามีวิธีอย่างใดเจ้าสิแนะนำจังไดล่ะให้คนรอบข้างเขาจะรู้เขาจะเห็นเขาจะมารักษาจังซี่
คนรอบข้างก็เป็นเขาก็เอาตัวเจ้าของนี่ล่ะเป็นให้เขาเบิ่งเขาเห็นแล้วเขาก็
สิแนะนำจังได อืม อืม
ว่าโอ้คือดีแท้เขาก็อยากเฮ็ดตาม
อืม
บางเทื่อเขาเฮ็ดผิดเฮ็ดบ่ถูกเขาก็คอยแนะนำเขาจั่งซี้นะก็ได้ประโยชน์กันหลายคน
อืม อืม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 
ที่เขาสนใจ คันผู้ใดตั้งใจเฮ็ด
อืม
แล้วก็ต้องลดอาหารนำมันถึงจะดีคือ
อืม
ลดของหวานลดน้ำหวานทุกชนิดเหล้าเบียร์ไวน์นี่ก็คือต้องลดนำก็ค่อยๆลดไปมันก็จะเห็นผล
อืม
ถ้ายังเฮ็ดแต่ดีท็อกซ์บ่ลดอาหารหมู่นั้น
อืม
ก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้เต็มร้อย
อืม
นี่คือถ้าอยากเฮ็ดให้มันลดอีหลี
คือหลักๆแล้วเราต้องลดพฤติกรรมการกินเราเนาะ
ค่ะมันต้อง
ควบคู่กันไปเนาะ
ควบคู่กันไปแต่ว่าการกินข้าวเราก็กินอิ่มปกติ
อืม เออ
ก็คืออาหารนี่ก็กินอิ่มปกติเพียงแต่ลดแต่ของหวานลงไป
อืมอืม เออ เออหวานมันเค็ม
ค่ะ
อืม
คันอยากให้ดีอีหลีก็ต้องคือบ่ต้องกินไปเลยเพราะว่ามันบ่มีประโยชน์
อืม
เนื้อนมไข่มันก็บ่มีประโยชน์
อืม
ของหวานน้ำหวานน้ำอัดลมมีแต่เป็นโทษต่อร่างกาย
เอ้า เขาเจ้าคือว่ามีประโยชน์แท้ซั่น เนื้อนมไข่
นั่นคือเขาบ่รู้เขาบ่ศึกษา
ขาดแคลเซียม
อ๋อ
แต่นี่อาจารย์
เด้บ่
มหามาเว้าให้ฟังก็ บ่เชื่อต้องลองด้วยตัวเจ้าของเองลองลูกลองเจ้าของพอลองแล้วมันแม่นความเพิ่นอีหลี
อืม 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 อืม
ก็ไปซื้อหนังสือมาอ่านแหน่แต่ก่อนนี่จะบ่สนใจสุขภาพ
อืม
กินไปตามเขาโฆษณาหยังดีก็สิกิน แล้วก็เสียเงินซื่อๆคือมันบ่มีประโยชน์
อืม อืม อืม
พอลองด้วยตัวเจ้าของเองแล้ว ถึงจะได้รู้ว่าเออตอนนี้บ่หวั่นไหวแล้วกับการที่
อืม
ได้เข้ามาเฮ็ดดีท็อกซ์แล้วก็ได้
อืม
งดอาหารทุกอย่างที่มันเป็นพิษต่อร่างกายของเรา
อืม
พอแค่นี้ตั่ว